แล้วก็โน้มจิต หลับตาหรือไม่หลับก็ช่าง เป็นภาพพุทธานุสติเข้าสู่ ความรู้สึกของเราเก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจแม้หลับตาก็มองเห็น แม้ ลืมตาก็มองเห็นองค์พระปฏิมาหลวงพ่อทันใจองค์ที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดณสถานที่แห่งนี้ เปล่งรัศมี ฉับพลันตรังสีสีแสงเปล่งประกายทั่วจักรวาล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กุศลคุณงามความดีบุญบารมีของท่านที่ทำมา ที่ท่านทั้งหลายได้สร้างองค์พระมหาปฏิมาหลวงพ่อทันใจ อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอแสงสว่างแห่งมหาพุทธานุภาพขององค์พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ตรัสรู้ไปนานแล้วตั้งแต่พระตัณหังกรพระเมธังกรพระสรังกรพระทีปังกร พระโกณทัญญะพระมังคระพระสุมาณะพระเรวตะพระโสภิตพระอนุโมทสีพระปทุมมะพระนารทะพระปทุมมะมุตตระพระสุเมธะพระสุชาตะพระปิยทัสสีพระอัฏฐทัสสีพระธรรมทัสสีพระสิทธัตถะพระติสสะพระปุสสะพระวิปัสสีพระสิขีพระเวสสภูพระกกุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปพระโคตโม ขอมารวมอยู่ที่องค์พระมหาปฏิมาหลวงพ่อทันใจพระองค์นี้ และองค์พระมหาปฏิมาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ท่านทั้งหลายมีเจตนาที่จะให้บังเกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาลนี้ แสงสว่างแห่งบุญญาบารมีของท่านส่องสว่างไปให้ไพศาลทั่วจักรวาล ไปถึงโลกวิญญาณทั้งที่เคยเป็นญาติตั้งแต่อดีตชาติอันยาวนาน หรือปัจจุบันชาติซึ่งแสงแห่งบุญใดๆไม่เคยส่องไปถึง ขอแสงสว่างแห่งบุญนี้ได้ส่องไปถึงสัพพวิญญาณเหล่านั้นและขอให้ไปสู่ภูมิที่มีความสุขได้เถิดแสงสว่างแห่งบุญนี้ได้นำพาเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีผู้แสวงหาแดนเกิดไปสู่คติที่มีความสุขได้เถิดพลังแห่งบุญบารมีคุณงามความดีในครั้งนี้ขอสะท้อนย้อนเข้ากายและใจเป็นแสงสว่างแห่งญาณแห่งใจเป็นแสงสว่างนำพาชีวิตและหน้าที่การงานและลูกหลานบริวารท่านทั้งหลายขอให้เจริญรุ่งเรืองในลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจและหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะอริโย อริโยอริโย ครับอนุโมทนาบุญครับ ต่อไปพร้อมบวงสรวง นะครับจุดพระบรมก่อนใช่ไหมครับครับ
อิมินา สกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ก็ตกทางนู้นแหละไม่ต้องมาตกทางนี้นะครับเริ่มเลยนะ อิมินาสกา เรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกา เรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกา เรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิขอขมากรรม กรรมทั้งหลายที่คอยตัดรอนริดรอน ในด้านจิตใจในด้านสุขภาพก็ดีการดำเนินชีวิตทั้งหลายก็ดี วันนี้จะขอขมาเพื่ออภัยทาน ต่างคนต่างก็ไปมีความสุขตามวาสนาของตนเอง โยโทโส โมหจิตเตนะ พุทธสมิง ธัมมัสมิง สังฆสมิง ปาปกโต ขมัทเมพันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เทพเจ้าทั้งหลาย ในสากลจักรวาล และอยู่ณอารามแห่งนี้ หลวงพ่อโสธร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อยู่ณอารามแห่งนี้ และอยู่ในจักรวาลทั้งหลาย หากการกระทำใด ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันวันนี้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนา หรือไม่เจตนา ระลึกได้ หรือระลึกไม่ได้ รู้เท่าถึงการ หรือรู้ไม่เท่าถึงการก็ดี โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด รัตนัตเย ปมาเทนะ ทวารตเย นกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัตโนพันเต อัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาในสากลจักรวาลมาร่วมอนุโมทนาสาธุการ ท่านผู้มีบุญบารมีทั้งหลาย ที่ได้เสวยชาติเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ทำใจให้นุ่มๆเบาสบายสว่างสว่าง ผลิตวานาเมตังสเมตา ภาทันตา อเวคิตจิตาภลิตังภานันตุ สักเขกาเมจารุเปสิลิสิขรตเต จันทลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวัทุนหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธรวิสเม ยัคขคันธปนาคาติทันตาสันติเก ยะเวรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมภทันตา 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 ท่านทั้งหลาย ท่านหันกายไปทางด้านทิศใต้ ทิศใต้ อ่าทิศใต้ของของพี่น้องอยู่ทางไหนเนี่ย อ่าครับ อ่าทางนี้ เมื่อรู้ตามความเป็นจริงว่ากายของเราเนี่ยได้แต่บิดามารดาให้อาศัยในชาตินี้ ด้วยสายใยแห่งบุญบารมีที่ผูกพันกับบิดามารดา จิตใจ ที่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ ทั้งเทวโลกพรหมโลกหรือมนุษยโลก ด้วยสายใยแห่งบารมีที่ผูกพันกับท่านทั้งสองเลยได้ครองกายนี้ ก่อกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้เพราะมีกายและใจ บุญบารมีที่สั่งสมในวันนี้ปัจจุบันนี้ประมาณไม่ได้มากมายยิ่งกว่า ยิ่งกว่าใดๆบุญบารมีตั้งแต่อดีตวันวาน วันก่อนปีก่อนชาติก่อนๆที่รำลึกไม่ได้ก็มีมากที่จิตได้สั่งสม วันนี้ปิติอิ่มใจ ภูมิใจ พุ่งแสงสว่างเป็นรัศมีสีทองแห่งจิต ที่มีปีติหล่อเลี้ยงไปถึงสุดขอบจักรวาลทางด้านทิศใต้ ถึงแม้ว่าตาเนื้อเรามองเห็นได้ประมาณนี้ไม่ไกลนัก ส่วนตาในนั้นนึกไปไกลๆท่านมหาราชผู้ดูแลกลุ่มของพญาครุฑ และดูแลภพภูมิของมนุษย์ในเรื่องบริวาร ลูกลูกหลาน บิดามารดา บุคคลทั่วไปที่เกี่ยวข้องด้วยสายใยแห่งใจ ขอให้ท่านเหล่านั้นเจริญเถอะ นุ่มใจเย็นๆสบายๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตะโป ยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศใต้ของท่านท้าววิรุณหกและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจและหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย อนุโมทนาบุญ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับทิศทั้งหก ใน ในชีวิตของเราให้บุคคลเหล่านั้นเจริญรุ่งเรือง ด้วยสายใยแห่งใจ ถ้าเป็นคู่บุญให้เหนี่ยวนำเข้ามาพบประสบกันในชาตินี้ถ้าเป็นคู่กรรมคู่เวร ที่จะมาทวงมาทักหรือประสบกันอย่าได้พบอย่าได้เจอหรือเจอกันแล้วอย่าได้มีพลังทำลายล้างผลาญเรา ท่านโน้มจิตของท่านไปทางโน้มกายหันกายไปทางด้านทิศตะวันตกลองดู ทีนี้หันกายทางด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันตกทิศนี้แหละ ตาก็มองเห็นเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าใจสว่างยิ่งใหญ่ ไปไกลๆถึงสุดขอบจักรวาลท่านวิรูปักเข ท่านมหาราชอีกท่านหนึ่ง ดูแลกลุ่มของพญานาคเทพพญานาค โน้มจิตของท่านไปไกลและดูแลภพภูมิของมนุษย์ในเรื่อง ความเป็นผู้สมบูรณ์ สมบูรณ์ในชีวิตสมบูรณ์ในธุรกิจสมบูรณ์ในทุกสรรพสิ่ง ทั้งร่างกายและจิตใจ ทั้งเรื่องของ เอ่อ ของนอกกายนอกใจโน้มจิตไปไกลคำว่าบกพร่องอย่าได้พบอย่าได้เจอในชาตินี้บริบูรณ์ตลอด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศตะวันตกของท่านท้าววิรูปักเขและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดีบุญบารมีของมนุษย์ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจและหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย ต่อไปทิศเหนือครับ โน้มจิตของท่านไปไกลสว่างสว่าง ท่านเวสสุวรรณดูแลกลุ่ม กลุ่มพัน กลุ่มเทพ พวกยักษ์พวกอสูร ดูแลกองบุญมนุษย์ในเรื่องของ ยศ ตำแหน่งชื่อเสียงในทางที่ดีงาม ให้ปรากฏ สว่างสว่าง เรื่องใดๆที่เป็นการให้ร้ายป้ายสี เรื่องใดๆที่เป็นการนินทาว่าร้ายอย่าได้พบอย่าได้เจอโน้มจิตไปไกล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศเหนือของท่านเวสสุวรรณและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวารผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันขอเบิกคุณงามความดี บารมีทั้งหลายเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายสุขกายและสบายใจและหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย ต่อไปทิศตะวันออก ท่านทัตตรส ดูแลกลุ่มเทวดา ท่านนี้ดูแลกลุ่มลุกขเทวดาอยู่ตามบ้านของท่านที่ประกอบกิจการงานหรือที่ใดก็ตาม ภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางลุกขเทวดาอากาศเทวดา ได้ยินพระคาถาเจ็ดตัวได้เห็นแสงสว่างแห่ง ใจผู้มีบุญบารมีณสถานที่ตรงนี้สิ่งที่เป็นโชคลาภให้ปรากฏอย่างยิ่งใหญ่ และอัศจรรย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศตะวันออกของท่านท้าวถาตรสและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันขอเบิกคุณงามความดีบารมีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจและหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย หันหน้ามาทางนี้เลยครับ องค์พระปฏิมา โน้มจิตสว่างสว่างนะโน้มจิตเข้าสู่กายอีกครั้งหนึ่งเอาความรู้สึกเข้ามาที่กาย เปล่งประกายแห่งใจไปทั่วจักรวาลแล้วก็โน้มไปยังบ้าน ที่ประกอบกิจการงาน หรือสุขภาพพรมัยหรือเรื่องใดก็ตามที่อยู่ในใจที่มืดให้สว่าง ที่คว่ำให้หงาย ใจของท่านยิ่งใหญ่สว่างสว่างเราดูโน้มไปในเรื่องเหล่านั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะข้าพเจ้าขอเบิกเทวโลกหกชั้นพรหมโลกยี่สิบชั้นขอท่านท้าวมหาพรหมและท่านท้าวเทวราชประจำสวรรค์ชั้นต่างๆที่เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายสุขกายและสบายใจพร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย ท่านทั้งหลายโน้มจิตเข้าสู่พระแม่ธรณีนึกไปถึงที่อยู่อาศัยของท่านเราดู ที่ประกอบกิจการงานหรือกิจการการพาณิชย์หรือการกสิกรรมใดๆนึกถึงถึงเรื่องเหล่านั้นสถานที่เหล่านั้น ภูมิเทวาลุกขเทวดาหรือแผ่นดินแห่งนั้น ก็ให้เกิดความอัศจรรย์วิบัติทั้งหลายให้เสื่อมไป ที่ปิดก็ขอให้เปิด ที่คว่ำก็ขอให้หงาย สมบัติทั้งหลายจงปรากฏทำไม่พอได้ให้ได้ ไม่พอมีก็ขอให้มีรัศมีสีทองแห่งใจไม่แพ้รัศมีสีทองแห่งดวงอาทิตย์ในยามนี้ซึ่งจะส่องสว่าง จังหวะที่ส่องสว่างสว่างแต่รัศมีแห่งใจของท่านนั้นส่องสว่างไปถึงแล้วในสถานที่เหล่านั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะข้าพเจ้าขอเบิกพระแม่ธรณีศรีประกายเพชรผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอพระแม่ธรณีได้เบิกคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายสุขกายและสบายใจ และหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพต้นบุญทั้งสองท่าน แล้วก็พี่น้องผู้มีบุญบารมีหลายๆคนที่มารวมกันณสถานที่ตรงนี้สร้างองค์พระปฏิมาที่เสร็จภายในวันเดียว สำเร็จเสร็จสิ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ด้วยพลังพุทธานุภาพขององค์ พระปฏิมาหลวงพ่อทันใจที่เสร็จในวันเดียว และพลังอัศจรรย์หลายอย่าง ที่ มนุษย์ผู้มีบุญมารวมกันเป็นที่อัศจรรย์ประการที่หนึ่งประการที่สองการก่อสร้าง ด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ มาประชุมกันณสถานตรงนี้ก็เป็นอัศจรรย์อย่างที่สองที่เสร็จเร็วทันใจ ใช้วิธี โบราณปั้นตามความรู้สึก อัศจรรย์อย่างที่สาม ก็คือจังหวะเวลาโอกาสช่างเหมาะเจาะ เพราะฉะนั้นความมหัศจรรย์ถึงเกิดโอเป็นองค์พระปฏิมาที่สร้างเสร็จภายในวันเดียว พระพักตร์ของพระพุทธองค์ มหาพุทธลักษณะ ของพระพุทธองค์นั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อย ท่านมองดูพระพักตร์ของพระพุทธองค์เปี่ยมด้วยความเมตตาซึ่งพระองค์สำเร็จไปแล้ว บุญบารมียิ่งใหญ่ครั้งนี้เรื่องในใจของเราทำไมจะไม่สำเร็จด้วยพลังพุทธานุภาพลองอธิษฐานลองดูนะจะว่าพระคาถาเจ็ดตัว จะว่าพระคาถาเจ็ดตัวให้บุญให้รัศมีสีทองส่องสว่างแห่งพระพระอาทิตย์ในยามใกล้อัสดง รัศมีแห่งใจนั้นของท่านสว่างกว่ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดวงดาวของโลกอาจจะว่าพระคาถาเจ็ดตัวแล้วพี่น้องลองนึกถึงลองดูนึกถึงเรื่องของท่านลองดู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ด้วยมหาพุทธานุภาพด้วยมหาธรรมานุภาพด้วยมหาสังฆานุภาพอันประเสริฐขอเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายในจักรวาลและอยู่ณอารามแห่งนี้ได้อนุโมทนาสาธุการประทานพรขอให้ท่านและครอบครัวและผู้ที่ร่วมกิจการงานตลอดจนลูกหลานและบริวารท่านทั้งหลายขอให้เจริญรุ่งเรืองในลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจและหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดนะโม ตะโป ยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะอริโย อริโยอริโย ครับอนุโมทนาบุญ รัศมีสีทองอย่างนี้มีอยู่ในใจผู้ที่มีบุญบารมีเวลาอธิษฐานจิตที่น้องก็โน้มความรู้สึกทั้งหลายมาสู่จุดระหว่างคิ้ว บุคคลที่ ที่ มี พระพุทธศาสนาพวกที่เป็นเทพเนี่ยจะมีเลขเก้าอยู่จะมีเลขเก้าอยู่ นะมองเห็นก็รู้ว่าเป็นเลขเก้า นั้นเปล่งเลขเก้าท่านให้สว่างสว่างแล้วนึกพยายามนึกไปในจุดนี้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แล้วว่าคาถานโมตะโปยาจาทะ นั่นแหละครับท่านเสร็จแล้วล่ะเราก็จะเสร็จเร็วๆนี้ในวันนี้แหละนะครับเป็นข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนั้นทันใจนี่แหละทำไมต้องสร้างหลวงพ่อทันใจเพราะอะไรก็ทันใจ นะทันใจ เอาชาตินี้ให้ทันใจ เอาวันนี้ให้ทันใจวันพรุ่งนี้ก็ขอให้ทันใจ อย่าให้ อย่าให้ไปรอชาติหน้าเอาชาตินี้แหละนะเพราะว่ามีกิจการงานใหญ่ๆโตที่จะเข้ามายิ่งใหญ่กว่านี้อีกเยอะแยะมัวแต่รอคอยอยู่ไม่ได้ นะครับมัวแต่รอคอยอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้อง ได้สร้างหลวงพ่อทันใจองค์หนึ่งเนี่ยประมาณประมาณไม่ได้จริงๆบุญบารมีได้สร้างพระองค์หนึ่ง
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।